มีเพื่อนมาล้อเราไหม
มีครับไอพิการไอเดินไม่ได้ บางทีก็โมโหครับ
อืมอืม
อยากจะต่อยเลยอยากจะต่อยเลย ก็ไม่ได้ พ่อแม่เคยสอนไว้ครับ ให้เป็นคนดีก็พอ
อืม เริ่มได้ยังไงเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
เห็นพวกพี่เขาก็เลย อยากบีบอยเหมือนพี่เขามั่งครับ
ร่างกายของเราเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคไหม
เป็นครับ
แล้วเราก้าวข้ามอุปสรรคพวกนั้นได้ยังไงเราคิดยังไงเนี่ยช่วยอธิบายให้พวกครูได้ฟังหน่อยเนี่ยนะลูก
พ่อแม่เคยสอนไว้ครับ
ว่า
ให้เป็นคนดีก็พอครับ
อืม
อ่ะ อย่างน้องเนี่ยขออนุญาตถามนะครับ มีไหมมีเพื่อนมาล้อเราไหม
มีครับ
เขาล้อว่าอะไรลูก
ไอพิการไอเดินไม่ได้
มีแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ บางทีก็โมโหครับ
อืมอืมอืม
อยากจะต่อยเลยแต่ มันก็ไม่ได้
อืม
อืมณวันนั้นหนูโกรธหนูอาจจะเคยน้อยใจเสียใจหรืออะไรก็ตามหนูก้าวข้ามความรู้สึกตรงนั้นมาได้ยังไงลูก
ไม่ต้องไปสนใจครับ
อ่า มันเจ๋งมากนะลูกสำคัญมากเลยคือการที่เราอ่ะเอาใจของเราไปสนใจสิ่งที่สำคัญกว่าคือไม่ต้องไปสนใจอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนั้นแล้วก็มาทำสิ่งที่มันเจ๋งมากๆตรงนี้นะลูกนะ
อ่ะ
เพลงมาค่ะ
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
อะไรอะไรอะไร
ใช่
พี่หอยนี่ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะแต่ อยากบอกสั้นๆว่าถ้าวันไหนพี่ท้อหรือว่าพี่รู้สึกว่า พี่น้อยใจหรือว่าพี่อะไรว่าไม่มีแรงสู้พี่จะนึกถึงพวกน้องแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
พูดไม่ออก
<laughs>
มันแบบคือครูเป็นคนชอบเต้นมากเลย ครูเลยแบบ คือครูชอบเต้นมากจริงแล้วครูแบบไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นนักเต้นนะครูแบบได้ยินเสียงเพลงแล้วครูแบบ รักการเต้นมากอะไรเงี้ย แล้วครูรู้สึกว่าโอ้โหพวกเรานี่ แหมมันมันคือหัวใจของคนที่รักการเต้นจริงๆเนาะมันไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วคนเรามันจะทำอะไรนี่มันมันได้หมดทุกอย่างจริงอ่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะลูกนะขอบคุณมาก
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ